อีกแล้วนะครับผมสูตรส้มตำแยกเครื่องนะครับสาขาสี่วันอีกแล้ววันนี้ตำบัก
เวลาเขาโหลดมามันโหลดมาได้ มันโหลดมาเหมือน มันโหลดมาเหมือนเลยเด้
วันนี้ตำถั่ว
ถั่วครับผม
ครับ
มันจะโหลดมาเหมือนเลยเด้
ตอนนี้ส้มตำหมดครับ
เอา
อืม
เอ้ยมะละกอขาดตลาด
แคปหน้าจอ เป็นสกินเอา
พอดีเราไปสาย
ตำกล้วยนี่เพียงเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้ได้
ตำกล้วยคงไม่อร่อยนะ
ตำกล้วยถ้าตำกล้วยสุกมา
ครับ เพราะว่าเห็นว่า
จะเสียก็ได้ตัวด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์โหลดส่งมาให้อ้อมอ้อมไปตัดเอา
กล้วยหมดแล้ว ใส่พริกให้จัดจัดไป พอดีเราตำโคกตำสองโคกขาหมูพอดีผู้สารเนี่ยอาจารย์สวัสดีครับ
เพราะว่า โหลดมากเลยรูปแบบไม่โหลดมันบ่นั่น
อัน นั่นเลยว่าเป็นไร
มันมั่วไปรูปแบบไม่โหลดมัน
หมูสาดได้เลยเปิดพัดลมให้เชฟหน่อยว่านได้หนึ่ง
ตำบักถั่วเดี๋ยวบ่คือกันครับตำบักหุ่งเนาะ
งานอะไรหน่อย ความคิดเห็นนั่นเนี่ย
เพราะตำพร้อมกันนะบักพริกเลย
ครับ
หาเขาบ้างอย่าให้ได้เถอะ
เปิดอัน วงล่างฐานงบประมาณ
มาแล้วครับผม มาแล้วตำบักถั่ว
กินเก่าวันหยุด
เนี่ยตำให้มัน
สบายให้จังเนาะ
อันนี้ก้อนเนี่ย
สบายอยู่ บ่ได้ว่าสิอยู่ขอนแก่นเด้อ
ตำให้มันแหลกแหลก
อยู่อยู่เงี้ยเขาอยู่
ก็ปรุงครับทีนี้
บ้าน
ครับบัดนี้ค่อยใส่เครื่องปรุงลงไป
รับงานเขาเลยหรอ ต้องขึ้นบ้านใหม่ต้อง
บักนาวคือเก่าครับเครื่องปรุงคือเก่าแหละมันบักนาว บักนาวก็ต้องเป็นบักนาวน้ำดีครับ
เนี่ยเสียงเป็นอย่างนี้
นี่ว่างเลยนี่
เพื่อได้เลยบักนาว
เก็บให้หรอก
เราไปใส่ต้นไม้งามดียี่สิบเก้าต้องยกเงี้ยนเขาต้องถึงเงี้ยนใหม่เนี่ยรับงานเขาเลยหรอ
มาเนี่ย สบาย
พ่อหมอยาม
เมียดก็คือเก่าล่ะต้องเป็นเมียดบ่เข้า
ต้องต้องบอกอาจารย์ประสงค์นะ ถ้าไม่อยากขายบ้านหรือว่าถ้าอยากขายบ้านได้ก็ต้องเชิญหมอพราหมณ์สองสองรูปนี้ก่อน
บักนาว
เอิ้นหมอผ้ามา หมอพราหมณ์ไปเหยียบ ว่าละเทียบกับหมอผ้าใต้ดิจุดปอดนะ
บัก เขียเขีย เพื่อนน่ะมะเขือเทศ
เขาบอกให้ใส่ห้อง
ผู้ใดนะ
นี่ดิเขาอัดคลิปอยู่
อืม เขือเทศบักบักเขือเลี่ยนก็เอิ้นเด้นี่จ้ะ
ตอนที่ไปขึ้นบ้านทั่วไทย
เขาเจ้ายามมหาสาม
มันมีการโปรโมทเนาะ
อืมขึ้นบ้านต้องไทยแล้วเนาะพี่อาไหม
คือคนเฮานี่
โอ้
คนดีมันดีแล้วดอก
ด้วย พี่อาเนี่ย
ว่าหาแต่พี่อยาก
มาแล้วครับของแท้ของจริง
อะไรครับ
น้ำปลาร้าสูตรส้มตำแยกเครื่อง มาแล้วมีจำหน่ายในไม่ช้านี้นะครับ
เนื่องจากมันเร็วมากจนไม่สามารถให้ทำอะไรได้
ตอนนี้เฮ็ดปลาแดกกำลังหมักอยู่ปลาแดกเนี่ยหมักเป็นบ่นหน่อยๆเด้มันใส่สูตรหมักได้บ่มันสิออกมามันได้รสเด้ปลาแดก
คนเบิ่งคลิปอูบ้านหนึ่งสามร้อยวันในติ๊กต็อก
โอ้ย น้ำลายแตก
เด็กเงินน้ำติ๊กต็อกน้ำประเด็นเงินของเฟซบุ๊กด้วยใช่
ได้น้ำลายแตกน้ำลายแตก
ผมลงดอกแนวมันบ่ได้เงิน
บ่สนใจเรื่องเงินครับผมบ่สนใจเรื่องเงินครับ
ห้องห้อง
เบิ่งเรียกน้ำลายกับพ่อครับผม
รวยอยู่แล้ว
อืมเงินน่ะบ่อึด
คิดว่าล้านหนึ่งตัวสิได้เพราะพัน
ครับ
สามพันเอาอย่าง
ครับอันนี้ขายของครับผม
นี่เราขายของ
อืมขายปลาแดกก็
ที่ร้านเรายอด
เดือนละพันขวดนี่ก็พอแล้วนี่ครับ
ยอดละห้าพัน
ผมส่งเลยนะครับไปเลย
อยู่แล้ว
นะ
สุดยอดเลยครับผม
ไม่ต้องไปเอารายได้จาก
ไม่ใช่
ครับ
ส่งให้เขาหรือยัง
ยูทูบ ยูทูบแล้ว
ที่ได้จดทะเบียนตั้งข้ามกันยังไง
หนูจะรับเป็นผู้จัดการ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับผมซ้ำนี่แหละครับซ้ำนี่ก็น้ำลายไหลแล้วเอ้ย
นี่ก็ตำทั่วเลยมื้อนี้
แม่นครับ
สำบายดีสุขุสุขคนครับผมขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง
อัน บักฮุ่งหมดครับ
มีอันใดผิดพลาดพลั้ง
อันบักแตงกับเมิด
ขอกราบประทานอภัยครับ
บักแตงถวายพระไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ